โอเคนะครับ วันนี้มารีวิว Smart watch เพิ่งได้มาใหม่ครับ แต่จริงๆ รอบนี้บอกเลยว่าผมสั่งนาน นานไปนิดนึง เกินเกินวันที่มันกำหนดจะจะส่งด้วย แต่ก็ ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้ของนะครับ แค่ช้าหน่อย แต่ก็ว่าอย่างนี้ คือผมเห็นตัวนี้ในตอตอนะครับ แล้วก็ ผมไม่ได้มีขาย ผมย้ำอย่างนี้ก่อน คุณไปหาซื้อเอา เพราะว่าราคามันเป็นแบบนี้ แต่ละร้านนะมันลด ไม่เท่ากัน แล้วก็ขายไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ดวงผู้คนที่ไปเจอ นะครับ ก็จะขายตั้งแต่สามร้อยกว่าบาท จนถึงใน TikTok เนี่ยน่าจะมีห้าร้อยกว่าบาท แต่ถ้าเป็นในใน ในลานะครับ ในลาก็จะอยู่ที่ห้าห้าร้อยกว่าบาทถึงเจ็ดร้อยตีไปเลยว่ามีสามร้อยกว่าบาทถึงถึงเจ็ดร้อยโดยประมาณนะครับ ก็ แล้วแต่ดวงใครเจออันไหนลดใครส่งฟรีใครอะไรนะครับ แต่ผมบอกอย่างนี้ก่อน ก่อนจะเริ่มตัดสินใจว่าจะซื้อไม่ซื้อแล้วรอฟังรีวิวจากผมเนี่ยก็ผมอธิบายให้ฟังแบบนี้ว่า เอ่อมัน ถึงมันจะเจ็ดร้อยนะคนซื้อโดยโดนดวงเจ็ดร้อยผมบอกเลยว่าสำหรับผมอ่ะผมว่ามันคุ้ม มันคุ้มในในหลายๆส่วนนะถ้าเทียบจากอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็น Smart watch ปกติที่ผมเคยรีวิวนะครับมันก็ ต้องมีสามร้อยกว่าบาท ล่าสุดเนี่ยอาจจะเหลือสักสองร้อยกว่าบาทเอาตีสักสามร้อยนะครับอ่ะอันเนี้ย แล้วก็อันเนี้ยมันพัฒนามากว่ากันเยอะนะครับแต่ล่าสุดในตอตอเนี่ยผมอาจจะได้รีวิวอีกยี่ห้อหนึ่งมันชื่ออะไรนะ แอรอนเออหรืออะไรสักอย่าง หรือเออจำไม่ได้อะบอกตรงๆจำไม่ได้ไปดูกันเองแต่ตัวนั้นอะราคา ตอนลดอะ เอ่อโดยทั่วไปมันก็ไม่ได้ลดถูกเท่านี้แต่ว่าตัวนั้นผมได้มาถูกกว่านะครับถูกกว่าเพราะว่าผมมีวิธีซื้อนะครับอ่ะ แต่ก็อย่างนี้ตัวนี้ก็ถือว่า แล้วแต่เลยผมผมไม่บอกราคาที่ผมได้แล้วกันแต่ว่ามันสามารถซื้อได้ในช่วงนี้สามร้อยกว่าบาทจนถึงเจ็ดร้อย แล้วแต่คนเลยแล้วเรามาดูกันว่าถ้าถ้ามันเจ็ดร้อยมันคุ้มตรงไหมเรามาเริ่มจากอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่า เอ่อเริ่มจากสาย ตัวนี้มันแถมมามันเป็นอ๋อลืมบอกชื่อมัน บางคนก็เรียก C บางคนก็เรียก Z นะครับ แซด แปดห้า Max นะครับอ่า ก็ มาดูกันนะครับสายเนี่ย มันเป็นรุ่นแบบนี้ถ้าคนเคยซื้อของจากสายพวกนี้จะรู้อยู่แล้วว่ามันมีสายที่มันดึงปลดล็อกอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่เข้าไปโดยการสวมล็อกนะครับมันก็จะง่ายนะครับ อ่า ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงใส่ได้หมดแต่มันอาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้หญิงนาฬิกาเรือนนี้ด้วยเหตุผลว่าอะไรไหมครับมันใหญ่ มันใหญ่มันใหญ่ยังไง อ่ะให้ดูอันนี้คือขนาดใหญ่แล้วนะของของเหมือนกับถ้าเป็นของ Apple อ่ะนี่คือใหญ่สุดละ ตอนเนี้ยเท่ากับขนาด Apple โดยประมาณนะเพราะว่าเคสนี่เป็นของเคส Apple นะครับอ่ะ ก็ ยังใหญ่ไม่เท่าอ่ะมันจะอยู่แค่ประมาณจอแล้วล้นออกมาหน่อยนึงอันนี้มันจะใหญ่กว่ามันจะดูใหญ่กว่าเพราะว่าถ้าเป็นคนที่ไม่ใส่เคสอ่ะใส่แค่สายอ่ะ มันจะไม่ใหญ่มากเห็นไหมอ่า ยิ่งถ้าเป็นของ Apple มันจะมีรุ่นเล็กด้วยมั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับอ่า ก็จะทำให้คนผู้หญิงอาจจะไม่ชอบก็ได้เพราะมันจะใหญ่เต็มข้อมืออย่างเงี้ยเลย เนี่ยครับ มันจะเต็มข้อมือผมเลยนะอ่า ผู้หญิงโดยมากอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็ใส่กันทุกแนวนะถ้าว่ากันตามตรงนะครับมันก็แล้วแต่เลย คราวนี้ อย่างที่บอกนะว่า สายอะตีกันแบบง่ายๆเลยนะซื้อไอ้พวกสายยางเนี่ยกับไอ้สายเหล็กพวกเนี้ย ถึงจะถูกสุดอะผมว่าน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบเก้า แปดสิบอะไรประมาณนี้ ตีไปสองเส้นอะฮะร้อยห้าสิบละ ถ้าใครได้มาราคาที่ผมบอกทีแรกเลยเท่ากับนาฬิกาเรือนเนี้ยสองสามร้อย อ่าแต่ถ้าเกิดเจอ ราคาสูงสุดคือเจ็ดนะครับ เจ็ดก็จะเท่ากับมันเหลือไป สี่ร้อยกว่าบาทละ นะอันนี้ผมไม่นับด้วยนะเพราะว่าผมว่าหนังอันเนี้ยหนังมันธรรมดาธรรมดาไปหนังมันเป็นหนังแบบหนังเทียมแบบโอ้ธรรมดามากผมผมไม่ชอบตัวนี้หนังตัวนี้ไม่ผมเฉยๆแต่ตัวเหล็กอ่ะกับตัวที่เป็นตัวเนี้ยผมโอเคแล้วตัวเหล็กอ่ะก็ไม่ต้องกลัวด้วยนะครับมันเป็นตัวล็อกตัวล็อก ตัวล็อกแล้วก็สามารถขยับเข้าขยับออกได้เห็นไหม อ่าอ่าแล้วก็ล็อก แล้วเราก็ล็อกให้ตรง มันก็จะ อยู่ได้นะครับอ่า ไม่ได้ผมชอบสองเส้นนี้ยางกับเหล็กไอ้นี้หนังผมผมว่าหนังมัน ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับและอย่างหนึ่ง ถ้าเราไปโดนน้ำอ่ะหนังมันก็ผมไม่แน่ใจว่าหนังเป็นหนังที่สามารถโดนน้ำได้หรือเปล่าเพราะหนังเนี่ยถ้าโดนน้ำแล้วปกติถ้าเป็นสายหนังอ่ะมันจะเหม็นไง นึกออกไหมครับอ่ามันไม่ค่อยเหมาะกับการใส่โดนน้ำเท่าไหร่ ผมก็เลยว่าสำหรับส่วนตัวผมเฉยๆนะครับอ๋อ ลืมตรงเนี้ยพอดีผมไปวางชาร์จที่อื่นนะมันเป็นสายชาร์จอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นไอ้กลมๆอ่ะแล้วเอาเอาเอาเนี้ยไปวางบนแท่นนะครับชาร์จง่ายนะครับแล้วก็จะชาร์จตอนชาร์จเนี่ยผมชอบด้วยอีกอย่างหนึ่ง คือรุ่นพวกเนี้ยเวลาชาร์จอ่ะมันก็จะเป็นแค่ ขีดสามขีดสี่ขีดแล้วแต่นะครับว่าเต็มขีดก็คือเต็ม นึกออกไหมแต่อันเนี้ยมีเปอร์เซ็นต์แบต เลยว่าตอนเราชาร์จอ่ะเต็มก็คือร้อยไงนี่อันนี้ผมผมผมชอบตรงนี้ ไม่ต้องเดาเองว่าไอ้สี่ขีดมันเป็นสี่ขีดจากแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอะไรเงี้ยอ่า อันนี้คือเป็นตัวเลขเลยร้อยคือร้อยนะครับอ่าหมดไปเท่าไหร่คือหมดไปเท่านั้นนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนเวลาชาร์จนะครับแล้วอย่างนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ตัวนี้มันเป็นเหล็กขอบเหล็กนะผมเห็นในช่องอ่ะมีคนอ่ะเอาไป เอาไปโยนมาเอาไปทำหล่นมาเหมือนมันจะไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ แนะนำว่าอย่าเอาไปลองหล่นเลยดีกว่านะครับเพราะว่า ใดๆก็เกิดขึ้นได้นะครับ หล่นผิดก็พังได้นะครับอ่าถามว่ากันรอยมีไหมผมไม่แน่ใจนะว่ามันใช้กันรอยของ ของพวกรุ่นเก่าๆได้ไหมมันจะเข้ากันหรือเปล่านะแต่ว่าดูจากหน้าจอแล้วดูเหมือนมันจะเป็น มีพลาสติกกันแบบอีกแบบนึงอ่ะไม่ให้มัน อ่าเขาเรียกอะไรนะ ไม่ให้มันเป็นรอยอ่ะอ่า นะครับ คราวนี้ เรามาพูดกันเรื่องนี้ เรื่องนี้หลายๆคนสำหรับการใช้ smart watch อ่ะก็น่าจะ น่าจะถามเลยว่ามันมันทำได้จริงไหม มันกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด นะครับ ไอ พี หกสิบเจ็ด กับ หกสิบแปด เนี่ยต่างกันตรงนี้ เอ่อต่างกันจริงหลักๆโดยคือ ไอ พี หกสิบเจ็ด อ่ะ กันน้ำได้อยู่ประมาณหนึ่งเมตร อ่าครึ่งชั่วโมงนะครับ ส่วน ไอ พี หกสิบแปด ตามที่ไอเนี่ยบอกอ่ะมันกันน้ำได้ประมาณ เมตรห้าสิบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไปลองแช่ใส่แก้วประมาณนี้สูงประมาณนี้ แก้วสูงประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็ลืมเกินครึ่งชั่วโมงแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นไรน้ำไม่เข้าแน่นอนนะผมแล้วผมไปทดลองการใช้แบตมาแล้วหนึ่งวัน เมื่อวานเมื่อวานช่วงนี้ประมาณนี้เวลานี้เวลานี้ประมาณบ่ายสามผมก็เริ่มใส่นาฬิกาละประมาณนี้ทับหนึ่งวันแบตตอนนี้ผมเหลือ อ่าห้าสิบแปดผมตีไปเลยถ้าใช้กันแต่เต็มระบบ ไปวิ่งไปอะไรด้วยเนี่ยสักสองวันแบตหมด แต่ถ้าใช้แบบเออเตือนบ้างใช้บ้างไม่ได้แบบ ตีแบบ เต็มระบบอะไรมากมายนะครับก็อาจจะสักสามวัน สามวันอาจเป็นไปได้นะครับ เรื่องแบตมันนะ แล้วก็แต่ถ้าเกิดใช้แบบ ที่ผมเคยใช้มาคือเอาไว้ดูเวลาอย่างเดียวไม่ต้องแจ้งไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น โอ้โหเป็นอาทิตย์ อาจจะเกินนะครับเพราะว่าแค่ดูเวลาเฉยๆนะครับก็จะไม่เปลืองแบตนะครับอ่าแล้วแต่ตรงนี้แล้วแต่ผู้คนจะไปเลือกใช้กันนะครับ อ่าขั้นต่อมานะครับอ่ะเดี๋ยวกันนะผมพูดไปคือกันน้ำแล้ว แบตได้อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับเอ่อต้องบอกว่าอย่างนี้ ตัวเดี๋ยวตัวการใช้แอปอะแอปมันก็ไม่ได้โหลดอะไรยากนะครับมันชื่อแอป อาร์ ดี Fit นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยว ผมบอกเลยว่าผมชอบ อาร์ วี Fit มาก ละเอียดกว่าทุกแอป Smart Watch ที่ผมลองมาเลย ถึงก่อนหน้านี้ R ลองเหรอหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่ผมได้รีวิวไปอ่ะ อ่า มัน มันจะว่าโอเคนะแต่ก็ถือว่าทั่วไปแต่แอปอันเนี้ย อาร์ ดี Fit เนี่ยโอ้โหผมยกนิ้วให้ผมยกนิ้วให้เลยนะครับงั้นเรามาดูที่ตัวนาฬิกากันก่อนนะครับตัวนี้มันบิดหมุนเปลี่ยนหน้าจอได้ไอ้รูปแมวเนี่ยผมไปเอาจากในในในแอปมันนะครับอ่า แล้วก็ผมให้ดูอะไรข้างบนเห็น new message ไหม ให้เรากดทัชไปนะครับ message เนี่ยที่เราแจ้งเตือนอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดตรงนี้ตรงว่ามันแจ้งเตือนอะไรได้บ้างเนี่ยตรงแต่มันแค่เข้าไปดูได้เฉยๆนะอ่านได้มันไม่สามารถจะตอบกลับอะไรได้นะครับ อ่าแล้วก็ เนี่ยพวก new message เนี่ยมันจะมีจุดแดงๆให้ดูด้วยว่าเรายังไม่ได้อ่านนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนให้อ่านเฉยๆนะครับถ้าที่ผมลองนะมันไม่สามารถจะโต้ตอบกลับได้นะครับ และปุ่มเนี้ย มีไว้ เข้าหนึ่งเดียวนะเดี๋ยวนะหน้าหลักก่อน ปุ่มเนี้ยปุ่มปุ่มข้างๆเนี่ยครับ เอาไว้กดให้หน้าจอติด นะครับ แล้วก็ปิดหน้าจอก่อนนะครับ อ่า ติดปุ๊บพอปุ่มไอตัวลูกบิดเนี่ย นะครับ มันกดลงไปมันจะเข้ามาหน้านี้นี่ หน้าเนี้ยมีเยอะมากเลยผมบอกเลยนะไปไปเล่นกันเอาเอง มีทั้งออกกำลังกาย อ่าตอนนอนอุณหภูมิ ผมว่าเยอะที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นแนว Smart Watch ราคาประมาณนี้มา บอกเลย วันนี้เยอะจริง เยอะนะครับ แล้วก็กดอีกทีก็จะออกกลับมาหน้าเดิมนะครับ แล้วผมให้เลื่อนเลื่อนดูนะ เลื่อนลงอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง เลื่อนลงอ่ะ มันจะเป็น เนี่ยเนี่ยที่ผมไปวัดมา พวกข้อความอัตราการเล่นของหัวใจอะไรพวกนี้ ภารกิจล่าสุด อ่ะ มันเขียนอย่างนี้นะครับปุ๊บกลับไป ถ้าเลื่อนจากด้านนี้ เนี่ยได้เลื่อนไปทางซ้ายมือผมนะครับ ก็จะเนี่ย ถ้าไม่ใส่นาฬิกาอยู่มันจะบอกให้เราใส่นะครับ วัดหัวใจวัดความดัน อันนี้มันเป็นเวลานอนนะ การนอนหลับ อันเนี้ยสามารถเพิ่มไปได้ว่าเราต้องการเลื่อนมาแล้วเราเจออะไรนะครับ เช่นสมมุติว่าผมกด นี่เลือกมีเพลง อ่าอันนี้อะไรไม่รู้สเต็ป มาครับมามาต่อพอดีเมื่อกี้ปิดไปแป๊บนึงเพราะว่ามีเสียงไอ้รถหวอนะครับอ่ะ เนี่ยมันสามารถเลือกตัวพวกนี้เพิ่มเข้าไปได้ ผมอยากได้สภาพอากาศนี่ผมเพิ่มสภาพอากาศไป แล้วก็ ผมจะเลื่อนไปอยู่ข้างหน้าได้ไหม อ๋อ ผมสามารถลบไอ้ที่ผมไม่ต้องการได้นะครับ แล้วก็ค่อยเติมมาทีหลังถ้าเราอยากให้จะเป็นสภาพอากาศก่อนนะ เออเออได้นะครับ อ่าโอเคแต่ถ้าเราเลื่อนจากซ้ายไปขวานะครับปุ๊บ มันจะเป็นแบต นะครับเป็นข้อความเราเข้าไปดูได้ว่ามีข้อความแบบไหนนะครับ อ่าแล้วก็กดปุ่มนี้มันจะย้อนกลับนะครับกดปุ่มนี้แล้วเราก็เลื่อนดูอันนี้เราหมุนได้หมุนได้เห็นไหม นี่ อันนี้คือความดันกับอะไรเนี่ยที่ผมไปบอกมันมีค่าออกซิเจนนะแต่ว่าผมว่า ยากไม่ตรงแหละอันนี้อุณหภูมินะครับอ่า ต่างๆนานานะครับนี่ โอเคนะครับ อ่า แล้วก็ เลื่อนขึ้นนะครับเลื่อนขึ้นเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณนี้น่าจะมีแปดอัน แปดอันเก้าอันนะครับถึงถึงประมาณนี้ถึงประมาณพระจันทร์ แล้วหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแต่ผมเพิ่มตัวเปอร์เซ็นต์แบตไปตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีเปอร์เซ็นต์แบตผมเพิ่มไปเพราะว่าผมจะได้เลื่อนดูได้ว่าเปอร์เซ็นต์แบตเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆอ่ะมันมันดูจากหน้าปัดจอได้แต่เราต้องเลือกที่มันมีเปอร์เซ็นต์แบต แป๊บนึงนะครับอันไหนมีเปอร์เซ็นต์แบตนะอันนี้ แต่พอดีผมอ่ะเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์แบตอยู่ตรงนี้แต่ผมไม่ได้อยากได้นะจอนี้พอดีผมเปลี่ยนเนี่ยเป็นแมวอะไรเงี้ยอ่ะ ผมว่าน่ารักดีนะครับแล้วก็ พวกเนี้ย เดี๋ยวจะไปอยู่ในตอนผมอธิบาย แอปนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเป็นถ่ายวิดีโอหน้าจอแล้วกันนะเพราะว่ามือถือที่ใช้เชื่อมกับมือถือที่ใช้ถ่ายตอนนี้คืออันเดียวกันนะครับอ่า โอเคนะครับหลักๆมีอยู่ประมาณนี้เลยวิธีใช้ กดปุ่มเปิดปิดอ่า ปุ่ม เออเออเอออีกทีนึงปุ่มเนี้ย ถ้าเรากดปุ๊บอ่ะมันจะเป็นโหมดกีฬาผมบอกเลยโคตรเยอะกีฬาในร่มนอกร่มกีฬาอะไรพวกเนี้ย เยอะมาก ไม่เคยเห็น Smart watch ราคาประมาณนี้เยอะขนาดนี้ผมบอกเลยว่านี่มันเยอะเกินขนาดตกปลายังมีอ่ะ อ่า คือบอกว่าเยอะมากเยอะจริงเยอะจริงเยอะจริงผมบอกเลย เนี่ยเนี่ยหมุนเนี่ยคือตามที่หมุนเนี่ยคือยังไม่หมดอ่ะยังไม่หมดอ่ะเยอะจริง แต่แรกคือวิ่งนะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ วิ่งอ่ะปุ๊บวิ่งอ่ะมันเป็นนับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู มันเป็นเวลานะครับหัวใจ แคลอรี่ step กิโลนะครับ step เนี่ยเห็นไหมว่ามันไม่ได้ขยับสมัยก่อนเนี่ยอ่ะงี้ผมให้ดูจากอันนี้นะผมว่าอันนี้น่าจะขยับ แป๊บหนึ่งผมไม่ได้ลองใช้มานาน วิ่ง อ่าวิ่ง คือเราไม่ได้ไปจริงมันจะไม่ขยับแต่อันนี้ อันนี้รุ่นพวกนี้ไปไหมแป๊บหนึ่งนะครับหกวิ แคลอรี่กิโลขั้นตอน อันนี้ก็อาจจะไม่ไปนะเพราะว่าเป็นรุ่นหลังๆนะแต่รุ่นสมัยก่อนไอ้ตัว ก้าวเดินอ่ะมันเดินให้ด้วยนะครับถึงผมจะนั่งอยู่ก็เถอะนะครับ อ่า ก็ถือว่า แต่ว่าเนี่ยมันมีไม่กี่อย่างมีสักเจ็ดแปดอย่างสิบอย่างอะไรเนี่ย สมาร์ทไอ้ที่มันเป็นกีฬานะครับ แต่อันนี้เยอะจริงอันนี้เยอะจริงเยอะมาก ไม่กล้านับเลยว่ามีเท่าไหร่นะครับเห็นไหมมันจะวิ่งแค่เวลาแต่อย่างอื่นไม่ได้วิ่งอ่า โอเค เดี๋ยวก่อนนะผมกดออกกดออกให้กดปุ่มตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะขึ้นมาถูกผิดปุ๊บเราก็กดออกปั๊บ พวกนี้อาจจะต้องไปลองเล่นกันเอาเองแต่ผมว่าหน้าจอสวยแล้วก็เสถียรดีนะครับ แล้วก็กันน้ำอะไรพวกนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่ก็อย่าถึงผมจะบอกว่ามันกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด นะครับ แต่ก็อย่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะกันได้ทุกเรือนเพราะเรทราคาแบบนี้ก็อาจจะมีหลุด คิว ซี บ้างนะครับวิธีแรกครับซื้อมาแช่น้ำไปก่อน สักยี่สิบนาที นะครับเราก็มาเช็คดูว่าน้ำเข้าไหมเล่นระบบใส่ในข้อมือเดินเดินทำงานสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงถ้ามันมีไอ้น้ำขึ้นหน้าจอถือว่าสบายนะครับอ่า ถือว่าตัวนั้นน่าจะปลอดภัยจากขั้นแรกก่อนนะครับ ตามหลักเลยมันต้องทำแบบนี้ก่อน ถ้ามันเข้าก็เคลมด่วนนะครับอ่าเคลมบริษัทไปเลยว่า น้ำเข้านะเพราะว่ามัน อ่าเข้าจากล้างมือบอกเขาไปแค่นี้เพราะว่าถือว่าเข้าจากล้างมือเนี้ยถ้า ไอ พี หกสิบแปดเนี่ยมันล้างมือได้เพราะว่าเมื่อเช้าผมใส่ ล้างแก้วล้างของนะครับอ่า ก็ยังไม่น้ำไม่เข้านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวต่อเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปตัดอ่าตัวแอปใช้ให้ดูนะครับเพราะว่า โดยรวมๆพวกนี้ผมว่าทุกคนต้องต้องไปลองหัด อ่ เขาเรียกอะไรนะครับ หัดใช้เอานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผมอ่ะผมน่าจะตัดการเชื่อมต่อทุกอย่างจาก จากมือถือเพราะว่ามันมีการแจ้งเตือนเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนใช้แอปนะ มันอาจจะยุ่งนิดนึงนะครับ แล้วก็แต่ว่าตัวเนี้ยมีการตั้ง ของมันเองด้วย โดยที่ไม่ต้องเกี่ยวกับ มือถือนะครับ มันก็ต้องเข้าไปเลือกนะครับ อ่า มันจะมี ตรงตั้งค่าครับไปเลือกพอไปเลือกวันเสร็จ มันก็จะมีให้เราเปิดปิดว่าเราจะ เปิดรับจากแอป หรือว่าเราจะตั้งเองนะครับ อ่าเราก็ไปเลือกนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูแอปกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ลืมลืมลืมพูดถึงตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปว่ากันเรื่องแอปนะครับ ลืมว่าการวัดอ่ะ การวัดหัวใจอ่ะ ผมลองประมาณสี่ห้ารอบนะกับ ผมวัดจากเครื่อง แล้วก็ใส่ข้างซ้ายนะครับ แล้วนี้อยู่ข้างขวาใช่ไหมเพราะผมเป็นคนใส่นาฬิกาข้างขวา การเต้นของหัวใจผมว่าตรงนะ ตรงนะ เพราะว่าถามว่าทำไมตรง เพราะว่ามัน เอ่อมันเต้นอยู่ประมาณ เขาเรียกว่าอะไรนะ ห่างกันอะค่าเคลื่อนอยู่ประมาณ ถ้าไม่เท่ากันก็อยู่ประมาณหนึ่งหรือสอง ครั้ง เช่นสมมติอันนี้เก้าสิบอันนี้เก้าสิบเอ็ดอะไรเงี้ย ไม่เกินนี้ผมถือว่านี่คือใกล้เคียง ใกล้เคียงที่สุดเลยตั้งแต่ลองมาสำหรับ Smart watch ราคาประมาณนี้นะ อ่ะ แล้วก็เมื่อวานลองวัดก้าววิ่ง ถือว่าไม่ห่างอาจจะไม่เป๊ะนะแต่ก็ไม่ห่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปลองวิ่ง วัดก้าววิ่งอีกทีนึง แล้วก็จะมาวัดดูว่า หัวใจอ่ะเต้นเท่ากันไหม ส่วนความดันน่ะ ผมบอกเลยว่าผมวัดจากเครื่องอ่ะสามครั้งความดันมันวัดมันยากว่าจะตรงไม่ตรงอ่ะเพราะว่าวัดจากเครื่องสามครั้งก็ไม่ใกล้เคียงกันเลย นะครับ ความดันมันขึ้นอยู่ตลอดขึ้นลงตลอดอ่ะแล้วก็อันเนี้ยมันก็ขึ้นลงไม่ตรงกัน ไม่ตรงกับไอ้ตัวเครื่องด้วยผมว่ายากนิดนึงสำหรับความดันนะ แต่ถ้าหัวใจวิ่งเนี่ยผมผมคิดว่าเมื่อวานผมไปลองวิ่งอ่ะมันขึ้นมาอยู่ประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ ครั้งอยู่นะครับ ผมคิดว่า น่าสนใจตรงนี้ ตรงนี้น่าสนใจอยู่ก็ เดี๋ยวผมจะไปลองดูแล้วเดี๋ยวจะมาให้มาวัดตอน ผมไปวิ่งมานะครับ ว่ามันเท่าไหร่ เพราะว่าปกติเนี่ยมันวิ่งอยู่ประมาณ ถ้าผมวิ่ง ไม่ได้ทำอะไรนั่งนั่งเฉยๆอย่างเงี้ยนะครับมันอยู่ประมาณ เก้าสิบแปดสิบ กว่าครั้งจนถึงเก้าสิบครั้ง นะครับ หัวใจเต้นนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปลองวิ่งมานะครับแป๊บแป๊บนึงครับผม โอเคนะครับอันนี้ผมไปวิ่งมาสองร้อยเก้านะครับ แล้วก็ได้ลองวัดหัวใจนะครับ รอบที่สองดูนะครับ อันนี้แปดสิบเจ็ดอันนี้แปดสิบเก้านะครับ ซึ่งตอนแรกที่เพิ่งวิ่งเสร็จเลยครับ แล้วก็วัดมันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ห้านะครับ ก็ก็ถือว่าพอๆกันตรงกันสำหรับผมคิดว่า หัวใจอ่ะน่าจะใกล้เคียงกัน คาดเคลื่อนอยู่ประมาณสอง เช่นแปดสิบเนี่ยอย่างเงี้ยแปดสิบเจ็ดนะครับนาฬิกาแปดสิบเจ็ดแต่ว่าเครื่องวัดแบบแปดสิบเก้าอย่างเงี้ยอยู่ประมาณนี้ ผมคิดว่าตัวเครื่องวัดหัวใจอ่ะพอได้ นะครับ การเต้นของหัวใจอะพอได้สำหรับคนที่จะไปวัดนะครับ แล้วก็แต่ส่วนของความดันผมว่าไม่น่าจะไม่น่าจะไหวนะครับ ก็หลักๆอยู่ตรงนี้ไอตัววัดเนี่ยนะครับส่วนเก้าอ่ะ เมื่อวานผมมาไปไปวิ่งอ่ะผมน่าจะนับผิด มันขึ้นสองร้อยสามสิบเก้าจากผมวิ่งสองร้อยนะ แต่วันนี้ผมไปวิ่งสองร้อยมาเมื่อกี้นับเอาแบบชัวร์ๆอ่า ก็เป๊ะเลยสองร้อยคือสองร้อย step นะครับ ก็ถือว่า เอ่อผมถือว่าตัวนับก้าววิ่งถือว่าดีละกันเลยนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ เมื่อวานผมบอกตรงผมนับมั่วด้วย <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัววัดวิ่ง ตัววัดหัวใจอะไรพวกนี้น่าจะได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไปดูแอปกันนะครับ โอเคนะครับนี่คือแอป อาร์ ดี อาร์ ดี Fit นะครับปุ๊บหน้าจอหน้าแรกมันจะเป็นแบบนี้เลย มันมีสามหน้านะผมผมเลื่อนให้ดูนะ อ่า อันนี้อันนี้คือไม่ใช่นะอันนี้อันนี้ของหน้าแรกนะ เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าอ่าอันนี้โหมดหน้าแรกนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มันกำลังประสานข้อมูลกับนาฬิกาอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้มันเชื่อมแล้วนะครับ ก็เอ่อเดี๋ยวก่อนนะ นี่นี่คือสิ่งที่ผมไปทำมานะครับ มันจะมีการแจ้งเตือนในของแต่ละวันของแต่อะไรนะ โอเคนะครับ พวกนี้คุณต้องต้องไปลองใช้กันเอาเอง ผมจะมาบอกแค่นี้ วิธีเชื่อมต่อครับ เห็น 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 จากหน้าจอจะเห็นไอ้เนี่ย Z แปดสิบห้า Max นะครับ อ่า มันกำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ แบตเหลือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูจากข้างบนนะครับ วิธีก็คือเราไปแตะมัน ตอนที่มันยังไม่เชื่อมต่อนะ เราไปแตะไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงคำเนี้ย ปึ๊บ อ่ะแต่ตอนนี้มันเชื่อมแล้วนะ เราก็ไปแตะเสร็จ มันก็จะ มันก็จะค้นหา พอมันค้นหาเสร็จอ่ะ มันก็จะมีชื่อขึ้นมา แล้วก็ไปกดที่ชื่อมัน มันก็จะได้กลับมาหน้านี้เลย พอมันเชื่อมต่อแล้วเสร็จมันจะกลับมาหน้านี้ อ่ะ พอหน้านี้ถามว่าเรามันคือตรงกลางนะครับ อุปกรณ์อ่ะ อ่ะ อันนี้ดูของฉันนะครับ ของฉันแล้วก็ไปตั้งเอา ผมตั้งรูปผมแล้ว แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวนะครับ น้ำหนัก เพศ น้ำหนัก อะไรประมาณนี้ เพื่อ เพื่อให้มัน อ่า ระบบอ่ะ มันคำนวณให้ถูกนะครับ อ่า มีวิดีโอสอน มีอะไรหมดนะครับ มีโหมดตั้งค่าอะไรพวกนี้ หน่วยวัดหน่วยอะไรเงี้ย ก็ไปลองเล่นกันนะครับ แล้วก็ เนี่ยเลือกที่อุปกรณ์นะครับ บรรทัดแรกอ่ะคือหน้าจอ หน้าจอแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ ปึ๊บ อันแรกครับคือเข็มนาฬิกาเห็นไหมคำข้างบนสุดซ้ายมือครับ ที่เป็นสีส้มครับ มันจะมีแบบเยอะมากเลย เยอะแบบนับไม่ไหวอ่ะ อ่า แต่จะมีเป็นเข็มเป็นหลัก ถ้าคนชอบแนวเข็มก็เลือกรูปจากตรงนี้ได้นะครับ อ่า แต่อันตรงกลางครับที่ตัวเขียนว่าตัวเลขเนี่ย สีส้มเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรูปและเป็นตัวเลข นี่ก็เยอะมากเหมือนกันนะครับ ส่วนอันสุดท้ายที่เขียนว่าประเพณีครับ อันเนี้ยมันคือระบบเราเอารูปเราเข้าไปใส่พื้นหลังนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเลือกให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ เอารูป เอ่อ รูปกาแฟนี่แล้วกัน อ่ะ ปึ๊บ พอผมเลือกเสร็จใช่ไหม ผมกดถูก แป๊บ เอ่อ อันนี้คืออะไร อ๋อ ให้เรามีขอบ อ่ะอ่ะผมเลือกอันนี้อ่ะกดถูก ปั๊บอันนี้มันจะเป็นใช่ไหมมันให้เราเลือก เป็นเข็มได้ด้วยเป็นตัวเลขได้เห็นป่ะ แล้วก็ตั้งค่าเดิมปุ๊บนี่ เข็มได้ตัวเลขได้นะครับขนาดนี้น่าจะ ตรงนี้ตรงนี้ อ่าน่าจะเป็นความชัด เราเราสามารถเพิ่มนับก้าวได้ เพิ่มระยะทางได้เลือกได้หนึ่งอันนะครับตรงนี้ อ่า ปุ๊บแล้วก็สามารถใส่สีของตัวหนังสือได้นะครับหลักๆประมาณนี้ นะครับแล้วก็กดเซฟนะครับแล้วเราก็เอาอันนั้นอะเข้ามาขึ้นที่หน้าจอเราได้ถ้าเราชอบรูปเรานะคืออันนี้ ผมบอกได้เลยว่าทีมหน้าจอแบบมีมหาศาลนะครับต่อมาการแจ้งเตือนนะครับผมอธิบายแบบนี้ก่อนพอเราเปิดแจ้งเตือนอะ ส่วนใหญ่มือถือเราจะไม่ได้สั่งไว้มันจะเด้งไปจุดหนึ่ง ให้เราเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ไปบอกไปเลือกแอปเนี้ย อาร์ ดี Fit นะครับเพื่อเปิดการใช้งาน อาร์ ดี Fit เพื่อมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ ตรงเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะโดยหลักๆอ่ะมันจะมีแค่นี้ อ่า smart watch ทั่วไปแอปมันจะมีอยู่ประมาณนี้ที่แจ้งเตือนได้นะครับ พวก ไลน์ พวก Facebook เล็กๆน้อยๆแต่ตัวนี้เห็นคำว่าอื่นๆข้างล่างสุดใช่ไหมครับคุณไปกดปุ๊บ แอปทุกแอปที่คุณมีในมือถือ ที่มันเด้งได้มันจะแจ้งเตือนคุณได้หมดนะครับ อันนี้ผมว้าวเลยเพราะปกติจะไม่มีให้เลือก ไม่มีเลยถ้า smart watch rate ราคาประมาณนี้นะครับอ่า ก็ตรงนี้เลยสามารถเลือกได้เลยนะครับ อย่างผมน่าจะมีทั้งแอปซื้อของขายของอะไรเงี้ยแจ้งเตือนหมดนะครับมีข้อความแจ้งเตือนได้นะครับ อ่า แล้วนี่ก็ก็อันต่อมาก็จะเป็นรูปถ่ายนะครับก็ไว้ถ่ายถ่ายรูปเป็นรีโมทถ่ายรูปแหละอ่า แล้วก็ค้นหา อ่านั่งนานยืนนานอะไรพวกนี้ก็ไปตั้งเอานะครับ อ่าการแจ้งเตือนทานยาหรืออะไรพวกนี้ ได้หมดนะครับ นึกออกไหมครับอ่ามันมันแจ้งเตือนได้หมดนะครับ อ่า โอเคพลิกนี่นี่นี่อันนี้อันนี้สำคัญหลายๆคนนะครับพลิกพลิกหน้าจอเนี่ยครับตั้งเวลาถ้าเราเปิดโหมดพลิกหน้าจอครับเราตั้งเวลาเลยก่อนเวลาเนี้ยมันพลิกหน้าจอมันจะไม่หมุน เราก็ตั้งเวลาเลยเราเอาเท่าไหร่นะครับผมตั้งตีห้าครับผมตื่นงานประมาณนี้ตีสี่กว่าๆนะครับแล้วก็ห้าทุ่มเนี่ยผมคงนอนแล้วผมก็จะไม่ตั้งผมก็เลยตั้งไว้อยู่ประมาณนี้เปิดแล้วก็กดบันทึกนะครับกดบันทึกข้างบนเงี้ยมันก็จะบันทึกแล้วกลับมาหน้าหลักนะครับ อันเนี้ยเฝ้าสังเกตการการเต้นของหัวใจเนี่ย มันจะตรวจ เราสามารถตั้งเวลาได้เห็นไหมแต่เราต้องเปิดก่อนนะครับเนี่ยหน้านี้อ่ะก็ประมาณนี้ครับ ไปตรงพวกนี้ผมว่าไม่ได้มีอะไรยากนะครับการแจ้งเตือนสภาพอากาศเนี่ยตอนนี้ อำเภอที่ผมอยู่แม่สวยเนี่ยมันสามสิบหกองศานะครับแจ้งเตือนได้นี่ มันจะเชื่อมต่อเข้ากับแอป สภาพอากาศนะครับก็ประมาณหนึ่งนะครับ กระเป๋าบัตรกระเป๋าบัตรนี่ผมไม่แน่ใจ N อาจจะต้องไปลองเล่นเอาเองนะครับ ผมขี้เกียจไปเล่นนะครับ หลักๆมีแค่นี้นะครับ แล้วหน้าแรกก็จะมีให้เราเลือกหลายส่วนนะ เราก็ไปเช็คเหมือนแอปทั่วไปเหมือนแอปทั่วไปนะครับ ก็ไปลองกันดูได้นะครับ ซึ่งก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แอปไม่ได้พวกนี้ต้องไปลองเข้าเองนะ วันที่วันเดือน หรืออะไรพวกนี้นะครับ และอีกอย่างสมมุติว่าคนไม่ได้เชื่อมต่อไว้เพราะอย่างนี้เอออันนี้อันนี้จำเป็นเดี๋ยวผมให้ดูอะไรอย่างนี้ สมมุติว่าเราใช้เนี่ย เราใช้ตัวนี้อยู่มันจะเป็น Z แปดห้า Max ใช่ไหมใช้งานอยู่เสียงเพลงเสียงอะไรมันจะออกที่ที่ที่นาฬิกาได้ แต่ว่าผมอธิบายแบบนี้ผมอธิบายยังไงดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมอธิบายว่าถ้าเราใช้หูฟังเนี่ยผมใช้ แอล เค สิบ อยู่นะครับ แล้วมันแต่มันจะเชื่อมต่อสองอันพร้อมกันได้พอมันเชื่อมต่อสองอันเสร็จอะแต่ว่าถ้าเสียงออกที่นาฬิกานะเราก็ไปกดที่ชื่อ แอล เอ สิบ ให้เสียงออกที่ที่หูฟังแต่นาฬิกาก็จะเชื่อมต่อปกติ แต่มันก็อาจจะมีโอกาสซึ่งผมลองแล้วนะครับอ่าใช้ใช้อยู่ปุ๊บเสียงตัดไปอยู่ที่นาฬิกาได้นึกออกไหมครับอ่าแล้วก็แค่ต้องเปิดมาที่บลูทูธแล้วกดเลือกหูฟังใหม่อีกทีนึงนะครับอ่าผมว่าพอดีมันเชื่อมต่อแล้วแจ้งเตือนตลอดมันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าคนใช้แล้วไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องการแจ้งเตือนมันก็ก็ไม่ต้องเชื่อมต่อก็ได้นะ เพราะว่าตัวนาฬิกามันสามารถตั้งต่างหากได้ ตั้งเวลาต่างหากได้ถ้าคนเอามาทำแค่ดูเวลาแต่ใครอยากเปลี่ยนหน้าจอตอนไหนเราก็เชื่อมต่อแอปนะครับ ก็เปลี่ยนหน้าจอไปนะครับ อ่า ก็ตามนั้นนะครับ โดยประมาณพื้นฐานประมาณนี้ เออ อีกเรื่องนึง เดี๋ยวก่อนนะครับ อีกเรื่องนึงที่ผมอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมอาจจะเคยพูด Smart watch ก่อนนั้นเนี้ยผมบอกว่ามันไม่ไม่จำเป็นเลย อ่า เชื่อมต่อแล้วสามารถคุยโทรศัพท์จากนาฬิกาได้ เพราะว่ามันก็ไม่ไม่ไม่ต่างจากการเปิดลำโพงที่มือถือนะครับ แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ ณ ปัจจุบันผมเคยไปเจออยู่ครั้งหนึ่งเจอกับตัว อ่า มือถือเขาไม่ได้อยู่ใกล้ เขาไม่ได้ใส่หูฟัง แต่เขาใส่นาฬิกาอยู่ เขาก็รับแล้วคุยในนาฬิกาเลย เออ มันก็มีประโยชน์ในมุมของมันอะนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเสียงดังระดับหนึ่งนะครับ ในการใช้งาน แต่ว่าตัวนี้ด้วยด้วยเรทราคาแบบนี้ มันอาจจะมีตัวที่เสียงดีเลย หรือเสียงไม่ดีเลยก็ได้นะครับ ต้อง ถ้าคุณจำเป็นใช้แบบนี้ แต่ผมใส่หูฟังตลอดไง เรื่องของเรื่องอ่ะ ใครโทรมาผมก็รับด้วยหูฟังนะครับ ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่คุณตัดสินใจว่า เออ คุณจะทำยังไงนะครับ อ่าอ่าอันนี้เป็นเป็นการตัดสินใจของคุณแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปลองใช้กันดูนะครับผม